มือยอดดาวโรจน์จอมโหดเล็กรัตนโชติพิกัด114 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี นี่คือการพบกันของยอดมวยพันดุต่างยุคต่างสมัยครับจอมโหดเล็กรัตนโชติเนี่ยอายุ 20 ปีมวยนครปฐมครับบูปล้ำฟัดตีเข่าและนี่ก็เตะเจาะยางต่อยหมัดครับชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยมนุษย์หินนี่เป็นนักชกปริญญาตรีนะครับอายุ 28 ปีแล้ว วันนี้เจอมวยรุ่นน้องครับ นี่มวยบัวใหญ่โคราชนะครับคุณอีทนครปฐมครับลูกพี่ของจอมโหดเล็กครับชื่อจริงว่าวีระเดชพิสารกิตินะครับ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ ถอดพวงมาลัยและมงคลให้กับลูกศิษย์ครับชาติชายน้อยยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วครับ มวยพันดุด้วยกันทั้งคู่ครับชาติชายน้อยกางเกงสีแดงนั้นปริญญาตรีนะครับการศึกษาจบแล้วอายุ 28 ปี เมียหนึ่งลูกหนึ่งบ้านสองหลัง ที่โคราชบ้านเกิดแล้วก็ที่ถนนรามอินทราหนึ่งนะครับแล้วก็รถ ปิกอัพ1คันทอง15 บาทเงินเยอะครับเป็นมวยเงินแสนจอมโหดเล็กอายุ 20 ปีครับอ่อนกว่า8 ปีนั้นมวยเงินหมื่นครับค่าตัว 40,000 เงินยังไม่เยอะครับมีทอง5 บาทและก็มอเตอร์ไซค์1คัน มวยคู่นี้ถือว่าเป็นการพบกันระหว่างมวยพันดุกับมวยพันดุครับ ขึ้นมานั้นผู้ชมให้ ชาติชายน้อยเป็นต่อ19นะครับกระดูกดีกว่าผ่านของหนักของแข็งมาเยอะกว่า อาวุธร้ายของชาติชายน้อยคือเตะเจาะยางแล้วก็หมัดต่อยแม่นนะครับ จอมโหดเล็กนั้นแหมเข่านี่แกปล้ำฟัดและแทงแน่นจริงๆครับเหนียวแน่นแล้วก็ จับแล้วก็ยังก็เอาครีมปากตายไปล็อกคอทีเดียว ขึ้นมาก็ ยังเคลียร์สะกิดสะกิดกันอยู่ครับ ชาติชายน้อยก็ยังไม่กราดที่แถวแถวยางก็คือ แถวขาแล้วครับ เอาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเจาะยางพูดปุ๊บเตะปั๊บเลยครับ จอโหดเล็กต้องระวังให้ดีนะครับ แกเจาะยางคู่ต่อสู้แตกมาเยอะแล้วครับชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย เตะล่างต่อยบนเตะล่างต่อยบนนี่น้องชายครับตะเคราะห์เล็กเด็ดรัฐ น้องชายของชาติชายน้อย เมืองไทยนี่ นักมวยจบปริญญาตรีมีไม่เยอะครับนี่เป็นหนึ่งในไม่เยอะนั้นนะครับชาติชายน้อยกางเกงสีแดง ก็ยังเคลียร์กันไปเคลียร์กันมา วางแข้งสักทีหนึ่ง มวยซ้ายกับมวยขวา ไม่โดนครับ แหมสมัยชาติชายน้อยรุ่งนี่ไม่รู้จอมพลเล็กอยู่ที่ไหนเลยนะครับ แก่อ่อนกันถึง8 ปีอ้าวแล้วครับจะเจาะยางโดนถีบยันหน้าขาไว้ จอมพลเล็กก็ทำการบ้านมาดีนะครับ มีทั้งบังมีทั้งยันโอ้โหขึ้นบนแล้วระแวงล่างขึ้นบนเลยครับ จอมโหดเล็กนี่ว่ากันว่ามาแรงเอาในช่วง ยก 4-5 ครับแรงมากครับเข่าดีเหลือเกิน14ไฟล์ล่าสุดแต่แพ้ครั้งเดียวครับแพ้ดาราเอกสิทธิ์รุ่งทรัพย์ นอกนั้นไม่เคยแพ้ใครแรงเหลือเกินว่ากันว่านะครับจะมาแทนแซมสั้นอีสานครับ เป็นมวยที่ชกนี่ถึงอกถึงใจคุณนายท่านผู้ว่าจริงๆเอาละครับเกี่ยวคอแล้วครับ นี่แหละครับเอ้าเกือบไปแล้วโดนศอกต้องระวัง หัวจิตหัวใจนี่1,000,000%ทั้งคู่นะครับคุณนี้เอาละครับ จับตาดูให้ดีครับจอมโหดเล็กนี่ว่ากันว่าจะมาแทนแซมสั้นอีสานดูสิครับ อาวุธนี่ไม่เคยกลัวรุ่นพี่เลย เอาแล้วครับจิ้มแล้วชาติชายน้อยหมดยกพอดี กลับมาดูครับชะดูครับเข่าของจอมโหดเล็กสะบัดหน้าหลบไปได้ เท็จจริงประการใดท่านผู้ชมต้องจับตาดูจอมโหดเล็กให้ดีครับเราคงจะนำเสนอเขาบ่อยๆครับเพราะว่า ลีลาของเขาเนี่ยเหลือเกินจริงๆครับ บางทีนะครับมีโอกาสเจอกับแซมสันอีสานด้วยภายในปีนี้นะครับ เอาละครับวางแค่ หมดยกพอดี คุณสุรัตน์เสียงหล่อ บอกชาติชายน้อยครับเจาะยางต่อยบนแล้วดึงตัวสับล่าง นี่ทางฝั่งของธันวาสิงห์สยามครับมาสอนจอมโหดเล็ก หมดยกที่1ครับ19ครับชาติชายน้อยได้เปรียบนะครับ ยกที่2ครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ไม่มี3 4 5ครับจบลงที่ยกนี้ครับใครอยู่ใครไป เขี่ยล่างสักทีหนึ่งอย่ากระพริบตาครับ กางเกงสีแดงนั้นเจาะยางต่อยบนนะครับกางเกงน้ำเงินนั้นเข่าโอ้โหเกี่ยวแล้วตีไม่มีหลุดแล้วครับ จับวางแข้ง14ไฟแพ้ไฟเดียวครับกางเกงน้ำเงิน ชาติชายน้อยนั่นก็แข็งแกร่งเหลือเกินเนบ เอาละครับอาวุธถนัดของจอมโหดเล็กก็คือกอดคอตีเข่ารัดตีเข่า ถีบชาติชายน้อยเจาะยางแล้วครับ ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับอย่ากระพริบตานะครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ เอาละครับมาเลยเจาะมาเลยแม่ท้าเลยครับเอาละครับจอมโหดเล็กถีบสักทีหนึ่ง บอกคุณเจาะยางเก่งนักเตะเจาะมาเลย ท้าเลยครับแล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วยฮุกทีหนึ่ง ดันเอาไว้ดันเอาไว้ครับ ยังไม่แทงเอาแล้วครับเกี่ยวแล้วแทง ดันเอาไว้ ชาติชายน้อยจะเดินตุยทองครับเอ้าโหยต้องระวังครับอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับทีเอาไว้จิ้มท้องสักทีหนึ่ง เอาละครับ เดินเข้าไปหา มวยคู่นี้น็อกกันยกนี้ ใครน็อกใคร ถีบเอาไว้ไม่ให้เขาใกล้ ยืนแยบเอาแล้วครับวางแข้ง ลูกนี้ฮุกขวาโดนแล้วฮุกอีกทีหนึ่งฮุกอีกทีก็โอ้โหหล่นเลยครับโอ้ย2 3 4 5 6 7 8ไม่นับต่อครับเทคนิคน็อกเอาท์เลยครับดูตาแล้วยืนไม่ได้ครับ โอ้โหทิ้งตัวเลยครับดีใจมากน็อกมวยหมัดด้วยหมัดครับ เอาละครับมวยคู่นี้จับตาดูให้ดีครับ ว่าคนชนะของคู่นี้ครับมีโอกาสเจอแซมสันอีสานในไม่นานนี้แหละครับ จอมโหดเล็กรัตนโชติครับ15ไฟแพ้ไฟเดียวครับ แม่ตะคอเล็กนี่คันเลยครับเห็นพี่ชายถูกนอกดูนะครับ ว่า ประมาทครับไม่คิดว่าเขามีหมัดลูกนี้ครับโดนแรกหมัดแรกนี่แกว่งแล้วนะครับ ยังไม่โดนครับลูกนี้ครับหล่นเลยครับไม่ไหวเลยครับ โอ้โห จอมโหดเล็กนี่มวยเข่าอาชีพวันนี้น็อกมวยหมัดด้วยหมัดเลยครับ หนามยอกเอาหนามบ่งจริงๆครับเทคนิคน็อกเอาในยกที่2ง่ายดาย เกินความคาดหมายครับดูอีกครั้งนะครับ ลูกนี้ครับแกว่งแล้วนะครับหมัดต่อมาไม่โดนนะครับลูกนี้ไม่โดนลูกที่2นี่ครับโอ้โหหลับเลยครับ เทคนิคน็อกเอาในยกที่2